สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเรียนรู้กับความรู้ทั่วไปของหนังสือในห้องครูเกียร์นะครับ หรือว่า library นะครับ อย่างหนังสือความรู้ทั่วไปก็มีเช่น วิทยาศาสตร์ หรือว่าความรู้รอบโลก หรือว่า เอ่อการเตรียมสอบของป .หก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนอื่นด้วยนะครับ ส่วนนี่คือโซนที่สองนะครับ นั่นก็คือโซนปรัชญานะครับ ก็คือเกี่ยวกับ พระพยอมหรือว่าคณิตศาสตร์ต่างๆ หรือว่าเรียนเก่งได้หรือว่ามันเป็นการแบบแนวสอนคิดนะครับ ส่วนอีกโซนนึงก็คือจะเป็นโซนศาสนานะครับ มีทั้งศาสนาพุทธ อิสลาม หรือว่าศาสนาต่างๆ ที่คนที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาอื่น สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่เลยนะครับ ต่อไปอีกโซนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโซนสังคมศาสตร์นะครับ นั่นก็คือเรียนรู้กับวัฒนธรรมสมัยก่อน หรือว่าเรียนรู้กับเออที่คนไทยเรามีตัวอักษรใช้หรือว่าสิ่งสิ่งของที่ใช้ยังไง เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับนั่นก็คือโซนภาษานะครับ มีทั้งภาษาไทยหรือว่าอังกฤษหรือว่าภาษาจีนนะครับ ที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้ได้เลยนะครับ ต่อไปอีกโซนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโซน วิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับ ก็คือคนที่มาอ่านหนังสือโซนนี้ก็สามารถแบบสามารถอ่านหนังสือ สามารถเอามาประยุกต์เป็นสิ่งของใช้ที่เหลือได้นะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งนั่นก็คือวิทยาศาสตร์ประยุกต์เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันจะแบ่งแยกออกมา เพราะว่าอันนี้มันก็เกี่ยวกับรู้ทันโรคหรือว่าโรคหรือว่าอาการต่างๆที่ อยู่ในวิทยาศาสตร์ เช่นยีนหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หนังสืออ้างอิงนะครับ ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสารจากข่าวหรือว่าจากหนังสือการ์ตูนนะครับ จบ นี่นะครับบนเวทีมันก็จะมีพวกหนังสือสารานุกรมหรือว่าหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยก่อนนะครับ หรือว่าบรรพบุรุษสมัยก่อน แล้วก็บนเวทีนี้เด็กๆที่จะมาอ่านหนังสือหรือว่ามานั่งคุยกับเพื่อนก็สามารถขึ้นมาบนเวที หรือว่าแต่ข้อยกเว้นนะครับ ต้องขออนุญาตคุณครูก่อนนะครับ เพื่อมาอ่านหนังสือ และโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือการ์ตูน หรือว่าหนังสือที่เด็กๆสามารถมาอ่าน เพื่อแบบพัฒนาจิตความรู้ของตัวเอง และตรงนั้นนะครับ เป็นรูปรัชกาลที่เก้านะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนต่อไปนะครับ เอ่อนี่นะครับ อันนี้คือโซนต่อไปนะครับ ก็คือโซนหนังสือเยาวชนนะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับที่เด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่ต่างๆ สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่เลยครับ แล้วก็มีหนังสือการ์ตูนต่างๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นหนังสือเยาวชน ซึ่งมีเกี่ยวกับ การ์ตูนแล้วก็ภาษาต่างๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกสองฝั่งนู้นก็เช่นกันครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่ทุกคนสามารถมาอ่านได้ แล้วก็ มีหนังสืออย่างเช่น อูอูก็อาย นี่นะครับหนังสืออีกโซนหนึงนะครับก็คือหนังสือเรื่องสั้นนะครับมีหนังสือมากมายที่เด็กๆสามารถมาดูได้ครับ แต่เป็นหนังสือที่แบบมีภาพประกอบมากกว่าภาพเออภาพแบบคำถามนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังสือแบบเรื่องสั้นนะครับ ก็เลยมันจะมีภาพประกอบที่เยอะกว่าเอ่อการเขียนนะครับ หรือว่าการคำถามนะครับ ต่อไปหนังสือนวนิยายนะครับ ก็คือจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเอิ่ม สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ของโรงเรียนไทยนิยมนะครับ ว่ามันเป็นยังไง สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูโซนที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือโซนหนังสือพิมพ์นะครับ ว่ามีข่าวต่างๆ หรือว่ามีสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถดูได้ และโซนที่สองก็คือเป็นโซนวงดนตรี หรือว่าเป็นโซนหนังสือหรือว่าเป็นหนังต่างๆนะครับ ส่วนนี้เป็นโซนที่สองนะครับโซนที่เด็กๆสามารถมาเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าสื่อต่างๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ สามารถมาหาความรู้ในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แต่การที่เราจะใช้คอมพิวเตอร์คือต้องขออนุญาตคุณครูก่อนนะครับ
นี่ก็จะเป็นบนเวทีของห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะมีที่ที่ให้เด็กๆหรือเพื่อนๆมานั่งอ่านหนังสือได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นที่เรียนของน้องประถมกันด้วยนะครับ